อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำต้มเปรตกินกัน ต้มเปรตต้มแบบง่ายๆ เนี่ยหั่นตะไคร้ใส่ใส่ตะไคร้ แล้วก็ มีตะไคร้ ข่า ข่าใบมะกรูด ที่จะต้องใส่อะค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เห็ด มาข้างๆนะ นะคะ อ่าน้ำเดือดแล้วใส่ตะไคร้ไปเลย ใส่ข่าไปเลย ใส่ใบมะกรูด ง่ายๆ เออเราต้มให้มันเดือดเลยนะคะเดือดแล้วก็เดี๋ยวเราใส่ไก่ลงไป ต้มเปรต
โอ้โหอันนี้ต้มต้มเปรตเด้อ
เออ ผัวมันเปรตนะตัว
ฮ่าเอาแล้ว
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นขอโทษขอโทษ
เอาแล้ว
พูดเล่นพูดเล่น
ห่านข้าวเลยว่ะนี่
ก็ต้อง วันนี้อยากกินแบบอะไรแบบว่าคลีนคลีน
เออ จ๋าเห็นว่าพวกมันเปรต
ไม่
เลยต้มต้มเปรตให้กินเสียเลย
ไม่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 เนี่ยเห็นไอ้นั่นอะไรนะวันนี้ต้องกินอาหารคลีน
อ๋อกลีนเนี่ยนะ
เออ
สมุนไพรลาวนะนี่เครื่องเครื่องสมุนไพร
อ่า อ่าเนี่ยไก่ไก่
อ่านี่ไก่
ไก่
โอ้โหไก่ครับ
เหลือง
ร้อยเรื่องร้อยเรื่องจ้าจ้า
ไก่ไข่อ่าล้างมือให้เกลี้ยงนะคะแล้วใส่ลงไปเลย ไปเลย เนี่ยใส่ลงไปเลยใส่ไก่ลงไป
อืม
บางชอบไหมไก่เนี่ยไก่มันออก
ชอบแบบนี้เลยของร้อย
มันออกจะ ชอบไก่หรือชอบไก่
ชอบไก่เลยชอบไก่เดียวชาวบ้านเอาตาย
อ๋อ อ๋อ ชอบไก่นะ
เอ อไก่นี่เลยร้อย
โอเคโอเค แล้วก็ปล่อยให้เดือดเลยเคี่ยวสักพักใหญ่ๆเลยค่ะ
อ่า เอ อ
เนี่ย
เดี๋ยวไปเกี่ยวไป
ทำแบบ
มีไรมั้งอ่ะเดี๋ยวมีไรมั้งอ่ะกด ใส่ไก่แล้ว
ใส่ไก่แล้วก็เดี๋ยวก็เห็ดเดี๋ยวใส่เห็ดลงไป
อ่ามีเห็ดนะ
อย่าพึ่งก่อนอย่าพึ่งก่อน
อ๋อนี่มีเห็ดนี้เห็ดนี้เห็ดหนังปลาแล้วก็เห็ดฟางใช่ไหม
อืม เห็ดนางฟ้าและเห็ดฟางสวยป่ะเห็ดฟางสวยไหม
อ๋อ สวยสวยนะยกขึ้นมาเลยเลยก็เห็นดีว่าโอ
เห็ดฟาง อืมไม่เห็ดฟางเห็ดฟาง้
สวยมา
อืม
กลมดิ่งเลย
แล้วก็ เราก็คั่วพริก้
โอ พริกแต่ข้าวเดี๋ยวนี้พริกนั้นเม็ดละบาทเม็ดละบาทนะครับเดี๋ยวนี้แพงมาก
อ่า
อันนี้ต้องรอให้เดือดใช่ไหม
แดงไปด้วยค่ะหอมแดง
พวกหอมแดงอะแต่ว่าหอมเลยนะ
อืม
อ่า
ต้มเดือด อ่าเดือดแล้วถ้ามีมีฟองอ่ะเราต้องช้อนฟองออกให้หมดเลยนะคะ
อ๋อฟองฟองมันกินไม่ได้
ฟอง ฟองมันกินได้แหละแต่มันไม่มันไม่ได้
ไม่ร่อยแล้วไว้นะ
มันเป็นฟอง
เออ
น้ำไม่ใส่ ไก่นี่ต้องไปย่างก่อนหอมเนอะ
เออโอมเลย
หอม หอมมาสาวปทุมป่ะ
เออโอมมันรับประตุมเลย
โอเค เนี่ยเดือดพ่อร้อนเลยนะคะให้เดือดเลย
เออ เริ่มเดือดแล้ว
เคี่ยวไว้ ประมาณครึ่งชั่วโมง
เริ่มดูเดือดแล้วเริ่มดูเดือดแล้ว
ใช่ ใส่มะขามเกลือลงไป เทลงไปเลย
อ่า
จะได้เคี่ยวจะได้หอม ใส่ไปเลยเห็ดอะไรก็ใส่ไปเลย เต็มหม้อเลย ไม่ต้องผ่าเลยเนี่ย
ต้ม ต้มเปรตอันนี้ก็เรียกต้มเปรตนะ
ต้มเปรต
ต้มเปรตแบบบาน
ต้มแบบง่ายๆ
ๆเออ
สไตล์หนุ่มพังงาหนุ่มพังงาสาวปทุมหนุ่มพังงา
ร่อยเลย เออ
แล้วก็มาเรามาคั่วไอ้พริก
คั่วคั่วพริกหรือคั่วหลีปี
คั่วพริกคั่วอีปี
เหมือนกันเหมือนกันไหม
คั่วพริก ไม่เหมือนกันเลยพริกกะหรี่ปีเหมือนกัน
อ๋อ
บ้านเราเรียกพริก
เดี๋ยวนี้เรียกหลีปีเลยไอ้นี่หลีปี
ที่นี่เรียกอีปี คั่ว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 ให้หอม แล้วใส่ทั้งเม็ดเลยไม่ต้องไปเยอะนะใส่ทั้งเม็ดไปเลย
อ๋อแต่ต่างเม็ดเลยมันต้องทุบได้ด้วยไหม
อืม หักหักหัก
อ๋อฮักนะ อ๋อ
นะ โอเคนะ คั่วแบบง่ายๆสไตล์ฮาริมุพู
เดี๋ยวเดี๋ยว
พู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  อย่าไออย่าไอ ไอทำไมอ่ะ
I love you เลย
Oh I love you ผัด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 
เรียบร้อยแล้วไหม
อ่าอ่ะ ไอ้นี่เลยเละเลย
เออ
เป่า
อืม อืม
แซ่บบ่
จัดมันร้อยจริงๆฝีมือตาปทุมนี่โอ้ห้าตัวจับยาก
ร้อยจังหู้
ไม่มีตัวจับเลยไอ้นี่
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
กันร้อยวันนี้
ต้องอย่างนั้นแหละ
เออ ใช่
อย่าไปจับแม่คนอื่นอ่ะจับสาวปทุมคนเดียวพอ
วันนี้ กินปุ่งกลางแล้วเลยวันนี้กันปันนี้
สาวปทุมจะลดได้ไหมเนี่ย
โอ้สูตรนี้สูตรนี้ไม่ได้เลย อืม นี่เลย
ต้องเคี่ยว
โอ้พริกเนี่ยกลัวเลยพริกดู โอ้กลัวเลย อะไรไหม
ได้แล้ว
เอ๊ ใส่เลยไหมนั้นพริกอ่ะ
อย่าพึ่งก่อนเลย
อ๋อ
ให้สุกก่อน
เห็นเห็นว่า ไม่ใส่ก่อนวะพริกอ่ะ
ไว้ไฮไลท์
อืม อย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฟางออก
ผงรองดังจอกเจี๊ยกจอกเจี๊ยกเลยอ่ะ
จอกเจ๊กเหรอ
เออมันโหมมันโรย
ซื้อไก่ไข่มา
ขนาด ขนาดไม่ตัน
อย่าลืมเอาไปเผาก่อนแล้วมาไปเผาก่อนแล้วก็มาแกงเนี่ยอร่อยมาก
อืม อืม ข้ายังไม่ตันกินเนี่ยโรยเร็ว ถ้ากินเนี่ยมันจะโรยขนาดไหน
ว่า เราจะหู้
ใช่ อ่า
สัจจะเจ้า
โรยปื้อ สุดที่จะบรรยาย
สุดที่จะเป็นไง
อืม
ใส่น้ำมะขาม
อือหือ
แซ่บปะ
แซ่บอีหลีเด้อ หมูเฮา
ขนาดได้หมูเฮาเนี่ย
<laughs> แหม คนเรามันต้องพูดเป็นทุกภาคประเทศไทย
หมูเฮาเนี่ย
ภาคเหนืออีสานภาคกลางภาคใต้ตะวันออกตะวันตก ไม่ฟังให้รู้เรื่องเลย จะว่า จะไม่ล่ะ
ใช
สาปทุ่ม
ใช่แล้วค่ะ บางว่าไงไม่ว่าไง
เดือดผลอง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 เลย
อืม เราต้องเคี่ยวไว้นะครับ
จ้ะ
ไอ้ยาลังกา
ไอ้จัละกะ
ไอ้ยาตีลังกา บาง
ทนไม่ไหวแล้วมันหอมเหลือเกิน ผัดนี้ต้องกินสามชามแล้วแล้วนี่ ลาบกันมั้งลาบลาบ อ่า เอาละพี่น้องใส่พริกลงไปแล้วนะนะ พริกเหลา ขัวหอมหอมมันเนี่ย แต่เกี่ยวมัน
เดี๋ยวไปเจอที่โต๊ะอาหาร
เออ โอเคนะครับ
แกงมาร้อนๆเราก็ มาตักใส่ชามกันเลย อืมนี่ใส่ชามกันเลย ใส่พริกมือล้างแล้วนะคะ บีบมะนาวจวดๆกันเลย บังเดชขอช้อนอันหนึ่ง ใช้สามีใช้ใช้ใช้ผัวออกสื่อ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กวนให้เข้ากันนะคะ นี่ลีปีนี่พริกพริกพริกที่เราทอดตะแกรงพริก เนี่ยชิม ไก่ไข่เนี่ยอร่อยจริงๆนะ อีกนะ เอาจานมาถ้วยถ้วยมาไป ใส่กัน ตักนะเนี่ยโห นี่เห็ดนี่เห็ดเห็ด อืม แซ่บ อร่อยจังหู้ กินด้วยมือเลย มันจะออกเหนียวเหนียว อร่อย อืม นะน้ำ สด นี่เห็ดนางฟ้า นี่แกง ไก่พะโล้ แกงเนื้อหน่อไม้อืมแกงไก่หน่อไม้ดอง เนื้อสวรรค์เนื้อสวรรค์ ไฮไลท์มันอยู่ที่ ไฮไลท์มันอยู่ที่ต้มเปรตไก่บ้านค่ะอืมมา มีวัตถุดิบอย่างเดียวนี่เราไปตั้งทำกินกัน ไม่ต้องออกไปกินที่ร้านอาหารเนี่ย อือหือ เนี่ยบีบมัน อือหือ จะออกเหนียวเหนียวอร่อย อืม อย่าลืมนะ ดูกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ โอเคจ้า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะ สวัสดีค่ะ